สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมบ่าวโอโน่ เกรียงไกร คำมั่นครับ มื้อนี้ผมอยู่ในแปลงมันสำปะหลังอยู่ที่บ้านท่งนาเมือง ตำบลนาโพธิ์กลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ แปลงมันแปลงนี้เป็นแปลงมันของแม่ยายผมเองนะครับ เพิ่นปลูกมันสำปะหลัง ผมก็เลยให้เพิ่นแส่ท่อนพันธุ์โดยใส่ปุ๋ยแบล็คแคทครับ แล้วก็มาเสียบในช่วงที่อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนมันก็ส่งผลให้นะครับ ส่วนที่ถูกแดดนะครับ ส่วนที่อยู่บนดินนะครับ มันแห้งไปนะครับ แต่ว่าถ้าได้แส่ท่อนพันธุ์ด้วยปุ๋ยแบล็คแคทนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งอย่างต้นมันต้นนี้นะครับ ที่อยู่ข้างหน้านี่ครับ ส่วนข้างบนนะครับ ส่วนข้างบนนี้นะครับ คือส่วนที่ถูกแดดนะครับ ถูกแดดเผาในช่วงที่เสียบไปนะครับ แต่นะครับในส่วนที่อยู่ใต้ดินลงไป หรือถูกดินปกคลุมครับนี่นะครับ การแตกยอดของมันสำปะหลังครับนี่ แตกขึ้นมาจากใต้ดินเลยนะครับ สิว่ามันเป็นต้นเดียวบ่ ต้นนี้ก็แม่นนะครับ แทบทุกต้นนะครับ นี่ให้เบิ่งนี่ครับ นี่ก็เกิดขึ้นมาจากใต้ดินหลุมนี่นะครับ ต้นนี้คือกัน ก็เกิดขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ นี่ ผมให้เพิ่นแส่ท่อนพันธุ์โดยใส่ปุ๋ยแบล็คแคทนะครับ หรือนี่ตัวนี้มันอยู่ในฮ่มนะครับ นี่ มันก็จะแตกออกมาแบบนี้ แต่ว่าสังเกตเบิ่งต้นที่ขึ้นมาครับ มันจะมีความสมบูรณ์แบบงามครับ นี่ มื้อนี้ก็มากับตุงนุยครับ นี่ ให้เบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิว่า แม่นแล้ว ถ่ายแต่ต้นมันงามนะครับ นี่ ให้เบิ่งทั้งแปลงก็ได้ครับ เดี๋ยวสิถอนให้เบิ่งต้นที่ ต้นนี้ขึ้นซ่า ต้นนี้ขึ้นซ่าก็มีเด้อพี่น้อง นี่ นี่กำลังขึ้น นี่ เห็นบ่ นี่ ข้างบนเหมือนตาย แต่ข้างล่าง นี่ครับ มีขึ้นมานะครับ อัตราการเกิดนี่ให้ไปเลยครับ 99 เปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งต้นน้อยๆ นี่ อันนี้ก็เกิด นี่ครับ อันนี้ เหมือนข้างบนเหมือนตายครับ แต่ว่าข้างล่างอ่ะ ก็มีต้นใหม่เกิดขึ้นมา นี่ครับ ผู้ใดสนใจปุ๋ยแบล็คแคทนะครับ ติดตามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตแปลงนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมื้ออื่นผมจะมาฉีดปุ๋ยแบล็คแคทนะครับ มาติดตามมันสำปะหลังแปลงนี้กันว่า มันสิได้ผลผลิตมากน้อยปานใดนะครับ เดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆ กันครับพี่น้องครับ